มีหนอนเห็นไหม มีหนอนเลยเห็นไหมเล็กเลยมาไม่รู้
หนอนตัวใหญ่ปะ
ปวดก็เลยอ่ะ
อืม
มาป่วยไหม มันเจ็บหรอก
ก็น้องจะแงบเนื้ออ้ายเนื้อไปแม่เจ็บ
ไม่เจ็บหรอก ใจดี คุณหมอใจดีนะ
<laughs> คุณหมอใจดีเหรอ
ได้ หมอจูนใจ
น้องตัดเล็บสิอย่าตัดเนื้อ
น้องไม่เจ็บเนื้อหรอก ไม่เอาเดี๋ยวนอน เล่นในมาไม่รู้
โอเคโอเค
มาบัวไหม
ฮะ
มาบัวไหม
กลัวสิ
อ้าว ไม่จะกัดจีโร่
ไม่จีแต่เจ็บ
เดี๋ยวไม่เจ็บไม่ได้จะไม่กันแบบเลยให้มาเลย
โอเค พอแล้วยัง
เราไม่รู้เจ็บแล้วไม่เราไม่จะกัดจีโร่ใจโจโจแล้ว ไม่
นี่แม่ต้องเสี่ยงขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่เอาดิ
พอแล้วลูก
ไม่เอานี่
นิ้วนี้สั้นแล้ว นิ้วนี้ดีกว่านิ้วโป้งเนี่ย
นี่มันจะ เจ็บแล้ว
โอเค อ่ะ เอาเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วลูก <laughs> ยังเอานิ้วนี้
อีกที
อ่า โอเค
ไม่ ยัง เยอะไม่เจอก็เดียว
น้องจะตัดเนื้อไหมแม่ เสร็จยัง เสร็จยัง
จะมีมึง
อาจจะมินมั่งนะ ตาจัสมินแล้วนะ อ่ะนิ้วมา
ตัวอยากมือนะ โอเค โอเค
เอาอีก ตัดแล้วไง เอาอีกเหรอ
จริงๆเปล่าไม่จะกล้าเดียวใจจับ
ไม่จะกระจีเจ็บ
โอเค จะไม่เอาออก น้ำเลือดเปล่าเลือดไป
ทำแม่ถึงกับเลือดเลยเหรอลูก
เลือดเลย
แล้วทำยังไงถ้ามันมีเลือดอ่ะ
ก็ว่าต้องแบบตัวติดต่อ ให้เจอต่อ
พอละมั้งลูก เล็บแม่สั้นแล้ว แหมโดนเลือดไหลนะ